สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ พบกับ LGR Let Get Rich Online นะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกมบน Telegram เกม Kush Empire กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยราคาเหรียญลง เราก็จะมาช้อนเหรียญแล้วก็อัปเกรดบ้านกันนะคะเพื่อน ซึ่งตอนนี้เนี่ยบ้านเราเลเวลที่ 5 นะคะ เราจะอัพไปอีก 3 ขั้นนะคะ3 ขั้น มันจะได้รายได้ต่อวันเพิ่มมากขึ้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ 5.2 ทอนนั่นเองนะคะ ซึ่งงบเนี่ยอยู่ที่ 12,800 นะคะ แล้วก็ตอนนี้เหรียญเรามีติดกระเป๋านิดหน่อยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะซื้อเพิ่มอีกประมาณ 11,050 นะคะ ก็ราคาเหรียญตอนนี้เนี่ยตีกลมๆประมาณ 10 ทอนนะคะเพื่อนๆวิธีซื้อก็คือสามารถเข้ามาซื้อในกระดานเทรดได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวเหรียญคุสเนี่ยก็ list บนกระดานนี้นั่นเองนะคะ เพื่อนก็ซื้อตามจำนวนที่อยากจะซื้อได้เลยนั่นเองนะคะ ส่วนตัวเราซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดกันเลยนะคะ รีสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวขอปิดเสียงเกมสักนิดนึงนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราอัพเลยเป็นคูณ 3 นะคะ ใช้ต้นทุนอยู่ที่ 12,800 เหรียญครูซนั่นเองนะคะ กดอัปเกรดไปได้เลย เดี๋ยวขอ process แป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างรอนะคะ ก็จะขอเตือนเพื่อนๆมือใหม่สักนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ย เกมแนวนี้นะคะ เขาเรียกว่าเกมซิ่งเนาะ ถ้าเพื่อนคนไหนมีเงินเย็นนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่บางคนเอาเงินร้อนมาเนี่ย แล้วเอามาลงทุนเพื่อนๆอาจจะเสียเงินตรงนี้ไปแบบ 100% เลยก็ได้นะคะ ดังนั้นเราแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะ ไต่ตองให้ดีๆนะคะ ถ้าจะลงทุนกับเกมแนวนี้นะคะ โอเคนะคะ อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นบ้านเลเวล 8 แล้วนะคะเพื่อน แล้วก็รายได้ต่อวันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วนั่นเองเนาะ เรามีต้น ตัวสายเขียวเนี่ยอยู่หลายต้นนะคะ ซึ่ง ต้นที่เราได้เนี่ยมัน 2,840 นะคะ ก็เราจะเอามาปลูก 2 แปลงเลยนะ ต่อวันมันจะได้ประมาณ 5,600 นะคะเพื่อน แต่ว่ารายวันเราได้ประมาณ 5,200 เนาะ คือ limit ต่อวันที่เราสามารถซื้อขายได้ แต่ถ้าเพื่อนอยากได้มากกว่านี้ก็สามารถซื้อแปลงเปิดได้นะคะ แต่ว่าเรายังไม่ซื้อแปลงเพิ่มนะคะ เนื่องจากว่าไอตัวที่เราได้เนี่ยเป็นเมล็ดราคาที่ไม่ใช่ราคาสิ เป็นเมล็ดที่มันให้ผลผลิตเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้รายได้เพิ่ม เราต้องอัพบ้านเรื่อยๆนะ ก็ถือว่าแอบโหดอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับส่วนตัวเนี่ยก็คงอัพประมาณนี้ไปก่อนละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันอีกทีนะคะ วิธีการถอนนะคะ ก็สามารถกด wallet มาได้เลยนะคะ เพื่อนจะเห็นว่ามันมีอยู่ 2 เหรียญเนาะ ก็คือเหรียญทองแล้วก็เหรียญไฮนะ อันนี้เหรียญไฮก็จะเป็น stable coin แบบที่เราบอกนะคะ ก็คือ 1,000 ไฮเท่ากับ 1 ทอนั่นเองนะคะ พอเพื่อนถอนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็คือเข้ากระเป๋าทันทีเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าถอนยังเร็วมากๆอยู่นะคะ ส่วนสำหรับกิจกรรม Leaderboard หรือว่าเชิญเพื่อนติด top เนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ติด top 100นะคะ จะได้108 ทอนมาแชร์กันนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราได้มาประมาณ 0.05 นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเราติดแบบไม่ top 100แต่ทำไมยังได้นะ อันนี้ก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ติด top ขึ้นมาอันดับประมาณ 40 กว่าแล้วนะคะเพื่อน สำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ยก็ลองมาเล่นกิจกรรมดูได้นะคะ กับตัวเกม Kush Empire นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันฝากเพื่อนกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับเกมใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีมาในอนาคตอีกนะคะ อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้บ๊ายบุย